หลุดออกมาจากคอกเองนะคะวันนี้ หลุดได้ไงเนี่ยทองคูณ ดีนะคะว่าหลุดไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่มีคนรู้คุณย่าเพิ่งมาบอกเมื่อกี้นะคะ หลุดมาจากตรงนู้นนะคะ หลุดมาหาป้าแพร แล้วคุณย่าถามว่า สั่งหน่อยปล่อยตี เราไม่ได้ปล่อยนะคะ หลุดมาเอง ผู้ใดขันมันวังเสาร์ พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟขันนะคะ ขันไม่อยู่
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปไปกับพี่เตยเร็ว
มาเด้อมา ขอบคุณมามาเด้อมา มาดิมามา
ไป
พี่พี่
โชคดีนะคะ ไม่ได้หลุดไปไหนนะคะ หลุดมาหาป้าแพร
ไม่เอออยากให้มาดิมา มา
โกรธพี่เตยนะทองคูณเนาะ
มา
ไม่ไม่ยอมมาหาหลายวันไป มา
มาดิมาพี่มามา
ไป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 ผุ่นเร็วๆ
มาเออปกติเรามา
เออเอาไป ไปเร็วๆกลับคอก
มา มาดิมา มา ไม่เอา
หลุดมาได้เสย เขาหลุดเขาไม่เคยไปไหนนะคะ เขาวิ่งมานี้อย่างเดียว แล้วก็ น่าจะวิ่ง เข้าไปตรงที่ก๊อกน้ำนะคะ แหมบ่ต้องเอาสายยางไปแล้วนะ นิ้วน้ำหรือเปล่า
มากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไปเปิดน้ำมาให้ก่อน บ่ต้องยางไปตามเขาดอก
หาหาจะอยู่ดิ
เดินตามพี่เตยนะคะ ขันดูทองคูณ หลุดได้นะคะ อันนี้หลุดเองเนี่ย โซ่ตรงนี้ แล้วที่ล็อกก็หายนะคะ ไม่รู้อยู่ไหน พี่เตยกำลังไปเดินหานะคะ เริ่มเก่งแล้วทองคูณเนี่ย เริ่ม ปลดโซ่เองได้แล้ว แต่ว่ายังไม่มี ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะไปทางไหน ถ้าเขารู้ว่า เขาจะไปทางไหน เขาน่าจะไม่อยู่กับป้าแพรนะคะ แต่นี่เขาวิ่งมาหาป้าแพรเราก็เลยโชคดีไปที่ไม่ต้องตามหานะคะ
มาเนี่ย
สุดยอดจริงๆ ลูกสาวแม่ เอ้ย ลูกชายแม่ดอกรัก อยากเป็นเหมือนน้องหรือเปล่า ไม่อยากมีโซ่ที่ขา อยากเดินเล่นรอบๆบ้านเอง
เดินทางเอาเอานี่ครับเอานี่ครับ ถอยมา เอาคุณมา
เอาไปไว้ใส่อ่ะคุณ แนวล็อกอ่ะ
ไม่มี ไม่มีเอามาใหม่เอาใหม่ไป มาเดินมาเดินมามานี่มามานี่มา
นี่นะยามาบอกคุณย่ามาบอกว่า
มามา
ปล่อยช้างน้อยเล่นเหรอคะ ไม่ได้ปล่อยนะคะ หลุดออกมาเอง
มาเลยมามา
เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้ก่อนนะคะ
มา ยืมาดิมาเลยมาเลย
เอามันยางไปกินกล้วยกันเด้อเตย
มาเร็วมานี่มานี่มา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 
มาเร็วๆพี่เตยพาไปกินกล้วยเร็วๆ
ไหวสวยนี่เลย มา
มามาดูนะคะว่ากล้วยอยู่ไหนนะคะ
มา
พาไปหาโอ่งทองคำของทองคูณนะคะ เป็นโอ่งที่ทองคูณชอบมาก รู้นะคะว่าอยู่ตรงไหนนะเดินก่อนพี่เตยเลย เปิดเองเลย อ่ะ เอากินแค่เครือเดียวพอเก็บไว้กินตอนเย็นด้วย ใกล้จะหมดแล้วนะคะนี่ อยู่นั่นแหละยา
กูจะมากิน
มานี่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 อ่ะป้ามามามา
มา มา
ไม่สนใจพี่เตยนะคะ
อะไรโอ้ เอาใหม่ เออเอาใหม่มา
อืม <laughs> จะไปก็ยังหอบไปเขาก็ถือไปให้แล้วก็หอบไปด้วยนะคะกลัวไม่อิ่ม นี่นะคะ
ปลาให้หลัง
เดี๋ยวคุณป้าค่อยเอามาให้นะคะเดี๋ยวหลอกล่อไปที่ไอ้นี่ก่อน ที่หลักก่อนหลุดออกมา ครั้งแรกใช่ไหมนี่น้องเต้ย
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วบอก แต่ครั้งนี้ก็คือ โชคดีนะคะที่พวกเรานั่งอยู่ข้างล่าง พวกเราไม่แอบไปนอนนะคะถ้าพวกเราแอบไปนอนนี่คือแบบ ตื่นขึ้นมานี่คือตกใจวิ่งตามหากันทั้งบ้านแน่ สงสัยน่าจะจำจากป้าแพรนะคะว่า เริ่มหมุนตัวล็อกแล้วแล้วก็ พี่ก๊อฟก็น่าจะหมุนไม่แน่นมากนะคะ หิวกล้วยก็ไม่บอก ไม่ต้องแอบหนีไป เข้าใจไหมทองคูณอย่าหาอย่าหายไปแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาตัวล็อกนะคะเพราะว่า ทองคูณเอาไปไหน กินกล้วยก่อน แสบขึ้นทุกวันแล้วนะทองคูณเนี่ย คุณแม่ไม่อยู่ด้วยนะคะ น้าไม่แพ้กินนะ ยืนกินกล้วยสบายใจค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะสำหรับ กล้วยอร่อยๆสำหรับทองคูณนะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูทองคูณนะคะ ตอนนี้ขำคุณย่ามากค่ะ ว่าเราปล่อยทองคูณเดินเล่นเหรอ แล้วทองคูณก็หลุดไปหาป้าแพรนะคะ เขายังถ้าเขารู้จักเดินเหมือนน้องพันลายกับทองสุกเขาน่าจะเดินไปในป่านะคะ แต่นี่เขายังไม่ยังยังติดคนในครอบครัวยังติดป้าแพรนะคะ น้องก็เลยไม่เดินไปไหนไกล ยังอยู่บริเวณบ้านนะคะ เพราะว่าป้าแพรก็เคยหลุดนะคะ หลุดแล้วป้าแพรก็วิ่งเข้าไปในป่าเลยนะคะ ไปทำลายข้าวของ แต่ว่าทองคูณก็คือแค่อยากวิ่งไปหาป้าแพร เนี่ยเพราะว่าเขาเคยอยู่ด้วยกันเขาติดกันนะคะ นี่เพิ่งให้เขาห่างกันตอนบุญดีกลับบ้านนะคะ อืมอืมกินดีๆสงสัยเนี่ยค่ะ เดินทั้งวันแล้วตัวล็อกมันน่าจะหลวม มันก็เลยหลุดงั้นเราก็ไปเดินหาตัวล็อกกันนะคะ หมดแล้วนะคะ หนึ่งเครือกับอีกสองหวีนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อมาให้ใหม่อีก
กินอ้อย
อ๋อ พี่เตยเอาอ้อยมาให้นะคะ ในนี้โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องปอกเหมือนแต่ก่อนละ แต่ก่อนต้องปอกให้นะคะ เดี๋ยวนี้นี่ กินแล้วก็คายนะคะ ทองคูณกินแต่น้ำนะคะ นี่แล้วก็คายเปลือก กินแต่น้ำ กินแต่น้ำอ้อย ดูนะคะ ชอบหัก หักโชว์หน่อย ตอนนี้ยังวนเวียนอยู่กับกล้วยอยู่นะคะ วันนี้มีแต่ของหวานเลย ย่าไม่กินเลยคุณชาย ก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เราถึง หนึ่งหมื่น ซับเร็วๆนะคะ ถึง หนึ่งหมื่น ซับเร็วๆ เราก็จะมีรางวัลให้กับแฟนเพจของคนที่ติดตามช่องพลายทองคูณนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันว่าเราจะแจกอะไรหรือว่าทำอะไรนะคะ